ทุกคน ที่ไปเมื่อกี้อย่าไปตามนะผิด <laughs> ขึ้นมาข้างบนนะ
หรือว่ามันเป็นหัวไชเท้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออเป็นภูเขาแบบหัวไชเท้า
ตอนลงนี่แหละค่ะทุกคนที่จะเป็นปัญหา ดูดิ คือฉันคงไม่จับโทรศัพท์ในขณะที่ถ่ายแน่ๆ คือมันแบบดูน่ากลัวมากอะ
เธอคิดว่ามันคืออะไรข้างหน้า
เป็นมันแบบ theme park
สวนสนุกเห รอ อ๋อ ก็อาจจะใช่นะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปหารถไฟใต้ดินนะคะ พอนั่งรถไฟใต้ดินไปไม่กี่สถานีแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น รถไฟปกตินะคะ นั่งไปประมาณ1 ชั่วโมงตามอินเทอร์เน็ตบอกว่าจะถึงแต่ว่า ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะ เราตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินไปสถานีรถไฟเพราะว่าเรามีเวลาเหลือเยอะ และที่เราผ่านมานี้คืออะไรคะอ้วน
มันเป็นเหมือนแบบ stadium สำหรับแบบ
วัวกระทิง
ใช่
ชนกันนะคะ จะเป็นที่นี่เราดู Google แล้วก็แบบว้าว ใหญ่ดีเนาะ จุดแบบเก่าๆ
เนาะ
หลังจากเดินมา 5 กิโลกว่านะคะ เราก็มาถึงสถานีรถไฟ เดี๋ยวหาก่อนนะว่าตรงไหน เราตามหาอาฟื้นน่ะ มันอยู่ตรงไหนอะ เจอแต่ L1 กับ L3
ตัดสินใจลงไปดูใต้ดินที่ L1 ก่อนนะคะ อาฟื้นมันอาจจะอยู่แค่ข้างล่าง นี่สถานีรถไฟนะคะ วิสะอาดอยู่นะเธอ ดูไม่น่ากลัวเลย ฉันว่าไปถามเจ้าหน้าที่เถอะจะได้เร็ว
นี่เราต้องข้ามถนนตรงนี้แล้วก็ เห็นตรงนี้ไหม มันเป็นลิฟต์ ต้องลงลิฟต์ลงไปนะคะ แล้วก็จะต่อรถไฟไป Montserrat ได้เลย
Timing, the 6:15 one or 5:15 is from the top, okay, not from down here.
โอเค
โอเค
ถ้าใครแบบว่า ไม่รู้ว่าจะซื้อตั๋วยังไงนะคะ ไม่ต้องไปที่ตู้กดตั๋วนะคะ ให้ไปหาเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่จะอธิบายหมดว่าเราอยากจะนั่งรถไฟมาต่อด้วยกระเช้า หรือว่านั่งรถไฟมาแล้วก็ต่อด้วย รถอะไรอีกทีนะ รถรางหรือรถอะไรสักทีอะ นั่นแหละค่ะ ไปกับ 25 ยูโรคุ้มมากๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะต้องขึ้นรถไฟสีเขียวๆนี้นะคะ เจ้าหน้าที่รออยู่แล้ว ถึงแล้วนะคะ สาวก็คือแบบใส่บิกินี่เป็นเลยนะ
Basilica.
คนพอเราเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็มาเจอกับอันนี้ค่ะ รูปปั้น งานละเอียดมาก ดูสิ เราจะให้ดูรอบๆนะคะ
วัชรา
เธอรอฉันด้วยสิ เนี่ยฉัน กลัวเธอเหี่ยวฉันก็ เอาทุกอย่างมาให้เธอไม่ดูสภาพตัวเองเลยค่ะ
เธอก็เลิศเนาะ
มาเที่ยว Barcelona นะคะ ก็คือจบครบเลยนะคะ ทั้งเที่ยวในตัวเมือง ทั้งเที่ยวทะเล ปีนเขา อาหารทะเล ไวน์มีทุกอย่างค่ะ แล้วแต่จะเลือกสรรนะคะ
คุณวัชราไม่มีพลังแล้วค่ะ
ก็แบบ มันก็ไม่ง่ายเนาะ ดูดิ แต่ละซี่คือแบบว่า บอกกับตัวเองว่าอย่ามองไปข้างล่าง เป็นคนกลัวความสูงมาก ขานี่สั่นงึกๆเลย เรามาถึงแล้วถึงไหนก็ไม่รู้ จริงๆ ไม่รู้ไอ้ที่ที่อยากมา มันอยู่ตรงไหน
คือเดินขึ้นมาเหนื่อยมากแม่ คือแล้วทางก็ไม่ได้แบบทางง่ายๆนะ ทางก็ดูแบบว่า อันตรายอยู่นะ คือถ้าแบบขาแบบตกไปนิดนึงก็คือมึงก็กลิ้งลงไปเลยค่ะ จะบอกว่าใครจะเดินก็เดินนะ ฉันคือไม่ไหวแล้ว ฉันขอถอนตัว แต่ว่าข้างวิวข้างหลังก็สวยอยู่นะ ธรรมชาติ คือแดดก็ร้อนมากเลยค่ะ นี่นะทุกคน มันก็สวยนะ สวยแบบ แปลกดี แต่ด้วยความที่มันเดินขึ้นมาสูงมาก มันก็ enjoy แบบ enjoy นิดนึง เพราะว่าแบบขาคือไม่ไหวแล้ว ทอมก็บอกว่า เธออย่าหาเฮ็ดฉันบอกเธอแล้วว่า ไม่ต้อง <laughs> แต่เธออยากเดินขึ้นมา เธอเป็นไงบ้าง
เลิศ
เลิศ
มีพลังเลย
เออ
แบบ2 โลอีกได้
เออ ไปคนเดียวกูอยู่ตรงนี้แหละ ใครไหวไปก่อนเลย ที่เห็นเด็กปีนขึ้นมาแบบสุดยอดมาก เด็กไทยคงแบบไม่ทำ ทั้งกลัวแล้วก็อันตราย
โอ้หมดเลย
โอ้โห โอเควัตตอนนี้ก็คือขาสั่นไปหมดแล้ว เนื่องจากเราไม่เคยฝึกอะไรแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็คนไทยด้วย พ่อแม่ก็จะพยายามเลี่ยงทุกอย่างอะไรที่แบบว่ามันอันตรายสำหรับลูกนะคะ เมื่อกี้เห็นกรุ๊ปเด็กแบบเด็กเหมือนอายุเท่าหลานเราเลยอะทุกคนแบบว่า ปีนเก่งเวอร์แบบเร็วแบบซ้ายขวาซ้ายขวาฉันแบบขาสั่นย่อตัวแทบจะติดพื้นอยู่แล้ว ก็ยังแบบว่า กลัวนะคะ แต่คือเด็กฝรั่งเนี่ยสุดยอดเวอร์
ทอมบอกว่าฉันไม่เห็นกลัวเลยเธอพ่อแม่ฉันดีใจทุกครั้งเลยถ้าฉันออกจากบ้านแล้วก็ไปปีนเขาไปใช้พลังให้มันหมดจะได้ไม่มาทำให้พ่อแม่รำคาญเลย ตอนนี้นะคะเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ มาที่ตลาดส่วนใหญ่ก็ปิดแล้ว แต่ว่าจะมากินหอยนางรมสดๆนี่3 อัน 7 ยูโรนะคะ เดี๋ยวซื้อตรงนี้แล้วก็กินตรงนี้เลย ตอนนี้เขากำลังทำให้เราอยู่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วอ้วน Here. Gracias. ว้าว เสร็จแล้วนะคะ
ทำอะไรครับ
ต้องใส่มะนาวก่อน กินหอยนางรม
อ๋อ
มันเอาไม่ออก อุ้ยหอยมันใหญ่อ่ะ
เนาะ
มันแคะไม่ออกอ่ะเบ
โอ้โอลาลา มามาเมีย
เปลือกหอยก็มานะคะ ความเค็มจากทะเลก็มาค่ะ กินเลยค่ะ
หนึ่งคนวัชระ อุ้ย
กลัวน้ำหอยกระเด็นเวอร์
อุ้ย
อุ้ย ไหม
มันสดมาก
มันสดเนาะ
อืม นิดนิด
ใช่เค็มนิดๆเค็มแบบน้ำทะเล
เจ็ดอยู่
ต้องถามเพื่อนแล้วว่าทำยังไง เพราะว่า เมนูนี้ 18 ยูนะคะ อร่อยมาก อร่อยกว่าร้านเมื่อวานอีกอะ
อืม
เผ็ดนึกว่าเผ็ดแบบไทยเลยอะ เผ็ดแบบ ทอมมาแล้วค่ะหอยเชลล์เมนูของทอมคือแบบว่าอร่อยมาก คือแบบมันเอาไปย่างอ่ะ แล้วมันก็หอมแบบหอมถ่าน แล้วก็แบบ นุ่มๆนวลๆหอมๆ คือแบบแต่มาแบบ2ชิ้นนะคะ เขาเรียกว่ากินให้รู้สึกแบบ enjoy
แบบนึง กินสับปะรดด้วย
อร่อยสัตว์ อร่อยจริงๆ ต้องลองเมนูนี้เลย อันนี้เป็นพริกนะคะ เพราะว่าเห็นคนข้างๆสั่งไม่ใส่น้ำแข็งแล้วได้เยอะมาก เราก็เลยสั่งอีกอันนึงไม่ใส่น้ำแข็ง ทำคือแบบยังหิวอยู่นะ น้ำอะไร อ่ะ
Zitrone mit Minze.
น้ำแบบขาวมาก
Gracias.
Gracias
อร่อยไหม
ตื่น มันแบบ
หวานด้วยนะ
เปรี้ยวหวานแล้วก็สดชื่นเนาะ
เออใช่
หอมแบบกลิ่นมิ้นท์ตอนนี้คือเราเดินไปไหนอะเธอ
ไปไหนก็ไม่รู้
คือตอนแรกรู้สึกหนาวแต่เพราะว่ากินแอลกอฮอล์ปุ๊บร้อนเลย เอา สั่งตอนหลังคือสั่งอีกหนึ่งแก้วที่ไม่ใส่น้ำแข็งแอลกอฮอล์เต็มๆเลย ตอนนี้คือลิ้นแบบ หนักแล้วนะคะ พูดไม่ได้ เสร็จไปแล้วนะคะเมื่อกี้ค่าอาหารประมาณ 67 หรือ 68 ยูนะแล้วก็ให้ติปเขาไปนะคะ เขาก็แอบตกใจนิดนึงที่แบบว่าเราให้ติปตอนสุดท้าย เพราะว่าคือเราจ่ายบัตร ราคาแบบว่าตามที่ สั่งเลยแล้วก็ให้ติปเขาไปนิดนึงเขาก็แบบตกใจอุ้ยแล้วเขาก็แบบรู้สึกแบบขอบคุณมากเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าเออฉันก็ชอบรสชาติที่นี่มากแล้วก็ ชอบคนพนักงานที่เสิร์ฟอ่ะมันก็เลยรู้สึกแบบว่า
เป็นคนดี
รู้สึกว่าต้องให้ติปอ่ะไม่ <laughs> เหมือนเมื่อวานคือแบบเธอชอบ service ฉันไหม <laughs> เธออยากให้ติปฉันไหมกูก็แบบ yes สุดท้ายกูแบบงงว่า มึง service อะไรวะ ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่คือแบบว่าผู้หญิงคนนี้คือแบบว่าคอยถามเราตลอดเวลาว่าเป็นอะไรยังไงเอานู่นเอานี่ไหมคือแบบ คุ้มแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาใหม่นะเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันก็รอนะ ก็อากาศแบบเย็นๆเนาะ กลางวันก็คืออากาศแบบว่า ร้อนหน่อยๆแต่กลางคืนก็คือแบบว่า ต้องใส่แบบ ถุงน่องอะขาสั้นอย่างเดียวก็ อาจจะหนาวเนาะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสวยดีนะคะ วัยรุ่นที่นี่ก็นั่งชิล เราจะบอกว่าการข้ามถนนที่นี่นะคะ <laughs> แม่งมั่วเหมือนไทยเลยค่ะ ทอมก็คือไม่ใช่คนเยอรมันแล้ว ไฟแดงก็คือข้ามเลย
ไม่รู้ไม่ชี้
<laughs> แต่ว่า จริงๆต้องรอไฟเขียวเนาะแต่ว่าคนที่เนี่ยคือแบบว่าถ้าไฟแดงแต่ว่าไม่มีรถอ่ะเขาก็ข้ามเลยเนาะ หรือรถเนี้ย ไฟเขียวไม่มีคนก็ข้ามจ้ะหรือมีคนเอ้ยไม่ใช่ก็ข้ามก็ขับ หรือมีคนก็ขับค่ะ บางทีก็แบบเจอกันตรงกลางเนาะก็แบบ ความสบายสบายของคนที่นี่นะคะ
จริง
ชอบคนที่ดูแบบสบายสบายไม่รีบ ก็คือเรื่อยๆ